หมอวรงค์เนี่ยนะครับก็โพสต์ เฟซบุ๊ก บอกว่าวันล่มสลายของระบอบทักษิณคือเขาวิเคราะห์ว่ามันมี
ครับ
ปัจจัยอะไรบ้างที่จะทำ นำมาสู่การอวสานของระบอบทักษิณ
อืมครับ
นะ บอกว่าใครจะไปคิดว่าระบอบทักษิณระบอบการเมืองที่ใช้อำนาจไม่ชอบทำตัวเหนือกฎหมายถูกข้อหาขายชาติเดินทางมาถึงจุดนี้ได้ ตั้งแต่นายภูมิธรรมมีการแสดงออกทำนองข่มขู่ว่าจะยุบสภา มันก็สะท้อนถึงการเข้าตาจนในการกอดอำนาจของพรรคเพื่อไทย นี่คือ วาระของการใกล้อวสานของระบอบทักษิณแล้วนะครับ หมอวรงค์ก็วิเคราะห์บอกปัจจัยที่นำมาสู่การอวสานของระบอบทักษิณน่าจะมามาจากหนึ่งตัวนายทักษิณเองที่เหิมเกริมในอำนาจไม่สนใจกฎหมาย พูดอย่างทำอย่างโดยเฉพาะคดีชั้นสิบสี่ที่ประชาชนออกมาต่อต้านจนกระทั่งศาลฎีกานักการเมืองดำเนินการไต่สวนและมีความเป็นไปได้สูงมากที่ผลจะออกมาเป็นลบต่อเขา สองการผลักดันลูกสาวมาเป็นนายกรัฐมนตรีหุ่นเชิดทั้งๆที่ไม่มีความรู้ความสามารถ และประสบการณ์สุดท้ายมาตายน้ำตื้นด้วยปัญหาคลิปเสียง ต้องถือว่าการล่มสลายของระบอบทักษิณปัจจัยสำคัญคือลูกสาวของตนเองที่มีผลการทำลายล้างสูงมาก สาม ต้องยอมรับว่าเพื่อนที่คบกันมาช่วยเหลือกันมาร่วมสามสิบปีอย่างฮุนเซน ที่มีส่วนช่วยเหลือคนเสื้อแดงชายชุดดำพร้อมจัดห้องสีชมพูเมื่อมีผลประโยชน์ไม่ลงตัว ถึงขนาดปล่อยคลิปเสียงออกมาทำให้คนไทยหูตาสว่างขึ้นมาก คงไม่มีใครปฏิเสธว่าเพื่อนที่คบมาอย่างยาวนานจะมีส่วนทำลายความเชื่อมั่นต่อระบอบทักษิณให้กับประชาชนคนไทย สี่ ผลงานที่นายภูมิธรรมสร้างขึ้นมาในช่วงรักษาการนายกรัฐมนตรีต้องถือ ถือว่าด้วยภาพลักษณ์ต่างๆนายภูมิธรรมที่ถือเป็นข้าทาสบริวารที่ตอบสนองนโยบายตามที่นายสั่งแทบทุกอย่าง ถือว่าเป็นผู้รับใช้ ที่ซื่อสัตย์แต่เป็นบุคคลที่ประชาชนไม่ชอบมากที่สุด ผลที่ตามมาคือความเสื่อมของระบอบทักษิณ ห้า นายทหารที่ซื่อสัตย์อย่างพลโทบุญสินที่ดำรงตำแหน่งแม่ทัพภาคสองและพี่น้องทหารหาญที่ยึดมั่นในการปกป้องอธิปไตยของชาติไม่สนใจคำสั่ง ที่ไม่ถูกต้องของนักการเมือง ถึงขนาดถูกมองว่าเป็นฝ่ายตรงข้ามกับเรา จนประชาชนชาวไทยทั้งประเทศเทใจให้ ผลโพลจึงชี้ชัดว่าประชาชนไว้ใจทหารมากกว่ารัฐบาล หก การรวมพลังของประชาชนในนามกลุ่มรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยที่ร่วมกันตีแผ่ความเลวร้ายของระบอบทักษิณ ก็มีส่วนสำคัญในการถ่ายทอดความจริงต่างๆออกมาจนระบอบทักษิณเสื่อมลงเนี่ยคือปัจจัยหลายๆปัจจัยนะครับที่หมอวรงค์วิเคราะห์ออกว่ามันมีส่วนสำคัญทำให้มาถึงจุดที่ระบอบทักษิณเนี่ยกำลังจะล่มสลายและที่ชัดเจนคือวันที่เก้ากันยายนพี่บุญยอด
ครับอืม
เก้ากันยายนที่ศาลนัด
ฮะ
ฟังคำสั่ง
ชั้นสิบสี่
อ่าเรื่องชั้นสิบสี่นะว่าตกลงแล้วเนี่ยนะครับจะยังไงนะฮะ